ดิ
สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ป้าหลานก็สิพามากิน ตำหมึก
ตำ
ยักษ์
ตำหนวดหมึกยักษ์
ตำหนวดหมึกยักษ์แล้วก็มีผักแอมมีชะอม มีบะละ แล้วก็มี
แรดิส
แรดิช แล้วก็
แครอท
แครอท สดๆน่ากิน มาทุกคนมากินกัน
แล้วก็ มีกระเทียมโทนด้วยทุกคน
มีกระเทียมโทน มี ไอสตอ แล้วมี
แคบหมู
แคบหมู ของอร่อยๆงั้นเลย มาทุกคน
อันนี้เป็นแม่ของเรียมเองนะทุกคน
มาแซ่บๆกันเลย
เพราะว่าเรียมก็อยากให้แม่ทำช่องอีกช่องนึงก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะอ้าวกินเลยแม่
หิวแล้วเด้อสิโซยแล้วปะเนี่ย
อ้าว หนวดหมึกยักษ์
นี่นวดหมึกเพียน่าแซ่บน่ากิน มาทุกคนกินกันเด้อ
อุ้ยเย็นดีว่าแม่หนวดอะ แม่คืออีซ้ายไงทุกคนพร้อมที่จะสอกคางตลอด อืม อืมหนวดโคตรกรอบอะแม่ กินหนวดเยอะๆมานั่งเป็นเพื่อนเพราะว่ากลัวเหงา เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเรียมจะไปถ่ายช่องเรียมเหมือนกันไงถ้าเรียมกินกับแม่ด้วยอิ่ม
แซ่บหลายทุกคน มา
แม่ถนัดอีซ้ายใช่ไหม
ถ้าใครไม่ได้กินข้าวของเวนมาเด้อเหมือนกันเด้อ
กินหมึกมั่ง เหมือนมาฝึกงานเด็กอะ กินตั้งหน่อยดิมันดูข้าวอร่อยดิ
ฝึกงานใหม่ฟังเนื้อฟักโตแล้วเด้อ
อืม <laughs> อืม เออ จานแม่ก็วางก่อนก็ได้ เออ วางงั้นมันก็ตัด เคยกินแต่แบบสองคนกินข้างนอกอะไรเงี้ย ยังไม่เคยเข้ากล้องอ่ะ
ละ หวานเป็นลมขมเลยจ้ะ
อร่อยจริงว่ะแม่ แต่มันขัดกันนี่แหละ อีไส้กับอีขัว อืม กินหนวดเลย กรอบอยู่ด้วยเนาะ เดี๋ยวนอกน้ำแข็งอะ อืม อ๋อ
แค้วบ่ค่อยดี
แก้ว
ปวดแค้ว แค้วของแข็งหลายไม่ค่อยได้
หนวดกรอบมากเลยทุกคนน็อกน้ำแข็งแบบ ต้มแล้วมาน็อกน้ำแข็งนะโห โคตรได้อ่ะ อืม มาละ ก็ไม่ค่อยขมดีกว่าแม่มะระขี้นกเนาะ
อืม
กินกับส้มตำอร่อย
อืมหวาน อืม
แซ่บ แบบนั้นอร่อย ฟันไม่ค่อยดีแม่ เลยไปซื้อของเหนียวมาให้ด้วย
อืมกรอบ
น้ำนัวไหม สดน้ำ นี่ขนาดไม่อยากกินเยอะเนี่ยทุกคน เรียมอ่ะ สวยเอาสวยเอาเลย
เหนียว หมึกเหนียวหลาย
เหนียวเนาะ
แค้วก็บ่ค่อยดี
อืม
อืม ทำผลอร่อยทุกคน หวาน
หอม แซ่บหลาย
เสียงกัดแครอทดังสนั่นจอบ่
อือหือ ปลาหมึกเมื่อกี้ทำไมเค็มจังวะ น้ำทะเลแน่
นะแคลบรีนะกัดเดี๋ยวต้องกรอบกรอบนะ
กินหนวดด้วย แม่ชอบกินส้มตำอะไรแบบนี้แต่นู่นแต่นี่ อยู่บ้านเฉยๆเขาก็กินส้มตำมะกออะไรเงี้ย
เนื้อน่ากิน
แซ่บจริงว่ะ ถ้ายังไม่น็อกน้ำแข็งให้แม่นะ บอกเถอะ มันเหนียวกว่านี้อีกเนี่ย หมึกอะไรวะหนวดหมึก อืม
เคี้ยวบ่ค่อยแล้ว
เหนียวอะเนาะ
เหนียว
อืม อันนี้แม่กินไม่ไหวแน่ ใหญ่
ตอนใหญ่โพด
ใหญ่ ใหญ่
ตอนใหญ่โพดเคี้ยวบ่ค่อยไหว
อันนี้อ่อนลองกินดู โคตรอ่อนเลย
มันหวานเลยเนาะ
ทุกคนอาจจะแปลกนะว่าเรียมพูดแบบนี้แม่พูดแบบนี้ แม่เขาพูดกับญาติพี่น้องเขาเขาพูดภาษานี้เนาะแต่เรียมอะ แม่เขาพูดกับเรียมคือภาษาไทยตลอดภาษาเนี่ยภาษากลางเนี่ย แต่แม่เขาพูดกับพี่น้องเขาเองเขาก็จะพูดภาษาแนวเขานั่นแหละนะ เรียมก็เลยพูดไม่ได้ ฟังรู้เรื่อง ยังไม่อยากกินเยอะนะเนี่ย จะอิ่มแล้วอะ อร่อย แม่ว่ามะกอขมไหมนึกว่ามะกอขมเนาะดูแบบขมๆไงไม่รู้
เหลือแต่ตอนใหญ่ๆเคี้ยวบ่ไหว กินแต่อมหน่อยเดี๋ยวมันเป็นไม้ เอาเสียใจ
เผ็ดมากเลย บ้านเรียมกินเผ็ดกันทุกคนนะ ทั้งบ้านอะกินเผ็ดหมดเลย เผ็ด
มันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ เผ็ดแซ่บ
อิ่มนะ ถ้าอิ่มก็พอ น้ำลืมแช่ อร่อยมากเลยทุกคน ฝีมือใช้ได้ เล็บมือค่ะ
แซ่บ อิ่มอีกหนึ่งมื้อ มื้อนึง ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าหลานเด้อ ป้าโตเพิ่งเฮ็ดใหม่ คลิปแรก
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน ต้องพูดอย่างนี้นะ สำหรับคลิปนี้คือ <laughs> เหมือนสอนเด็กอะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีจ้า